สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างน้อยพาเพลิน สวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจด้วยนะครับผม ครับผมสวัสดีตอนแรกๆครับพี่น้อง ครับด้านหลังสนามก็คือ กำลังตัดแต่งกิ่งทำความสะอาดกระบาวครับพี่น้อง วันนี้ทำความสะอาดหลังออฟฟิศนะครับผม หลังออฟฟิศแสงทองฟินแลนด์ของเราพี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้องว่าจะเป็นแบบไหนครับผม ครับพี่น้อง หกหลายครับผม หกหลายครับพี่น้อง แปลนแล้วพี่น้องแปลนแล้ว บรรยากาศท่ายเท่ดีสบายเลยครับผม นี่ครับ หญ้านี่ก็จะตัดอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับจะได้ตัดลงไปอีกครับพี่น้องจะได้ตัดลงอีกครับผม อันนี้ตัดแล้วมันต้นคาที่พี่น้องเนี่ยต้นขานะครับ ต้นขาตัดออกแล้วมันก็จะแตกยอดขึ้นมาอีกครับผมเพราะว่าเราไม่ต้องจัดตามจำพื้นนะครับเราตัดประมาณข้อศอกหนึ่งพอดีครับผมเอาอยู่หลังบ้านสร้างน้อยก็ตัดแบบนี้แหละพี่น้องอยู่หลังบ้านช่างน้อยก็ตัดแบบนี้แหละ มันจะแตกขึ้นมาแตกยอดขึ้นมาจะสวยครับผมนี่คือต้นขานะครับขาตะไคร้คือมีหมดนะครับที่นี่ ครับผม นี่คือต้นกล้วยนะครับ ตัดกระบาวก่อนพี่น้องบ่าวนอนนาเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับผม ห่อนพี่น้องห่อนถ้าผมก็ตัดแล้วพี่น้องคุณ ฝั่งนู้นก็ตัดเสร็จแล้วครับ ช่างน้อยเป็นคนตัดบ่าวนอนนาเป็นคนแต่งกิ่งพี่น้อง แต่งกิ่งต้นไม้เดี๋ยวก็สิเดี๋ยวพากันขนพี่น้องขนไปทิ้งทำความสะอาดเก็บขยะ ทุกนี่นู่นนี่นั่นครับผมช่วยกันทีมงานเขา รวมด้วยช่วยกันทุกคนครับผม ตะกี้มันเป็นมันสีทึบพี่น้องมันสีทึบใบคาครับผมมันจะมองไม่เห็นตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เจ้าน้อยตัดออกหมดแล้ว สามารถมองทะลุถึงหนองสระได้นะครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ก็แต่งกิ่งเสร็จแล้วอันนี้ช่างน้อยตัดนะครับ ช่างน้อยตัดให้แบบว่าไม่ให้มันบังเวลาซิงค์ล้างถ้วยครับผมครับตัดออกแล้วพี่น้อง ช่างน้อยลงมาเอง มันบังพี่น้องมันบังเลยตัดออกให้น้องคน นี่ครับจะได้พากันขนไปทิ้งพี่น้องมันจะได้ขนไปทิ้งนะครับ ขนไปทิ้ง สวัสดีตอนแรงๆนะพี่น้องเด้อสวัสดีตอนแรงๆนะครับ ให้เอาเกาพี่น้องให้เอาเกาหลายเลยครับผม เดี๋ยวมายืนที่มุมนี้พี่น้องมันจะดูมุมนี้นะครับ เศร้าเมื่อยพี่น้องเศร้าเมื่อยพักเครื่องเพราะว่าเครื่องมันห่อน นั้นช่างก็กำลัง ทาสีนะครับทาสี ทำยื่นออกมา3.50 เมตรเพื่อว่าจะได้นั่งเล่นชมวิวตอนเย็นๆครับผม นะครับเนาะเดี๋ยวรุ่นมาชมพี่น้องว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ผม ครับพี่น้องช่วยเป็นกำลังแรงใจกดติดตามช่องช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจได้ไหมนะพี่น้องเด้อตอนนี้สมาชิก 5,000 กว่าท่านแล้วนะครับผมขอบคุณ ลงหนาด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามช่องช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจเพื่อเป็นแรงใจให้อีกสองทางหนึ่งครับพี่น้องนะครับเนาะเพื่อจะได้มีรายได้เพื่อจุนเจือครอบครัวเพื่อได้ค่าน้ำค่าไฟพี่น้องเนาะ ช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจครับผมขอความกรุณาคนละไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ครับผมก็จะได้เก็บทำความสะอาดพี่น้องวันนี้ เก็บไปทิ้งที่บ่อขยะหมู่บ้านครับผม นี่ก็จะได้ตัดได้พี่น้องเนี่ยตอนนี้ก็จะได้ตัดนะครับตัดหมดเลยครับฝั่งนี้ก็จะได้ตัดเมื่อวานตัดถึงตรงนี้ครับผมจะได้ตัดแต่เก็บขยะให้เรียบร้อยครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเย็นๆพี่น้อง บรรยากาศดีมากนะครับผม อากาศตอนนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวจะได้ตัดเก็บทำความสะอาดก่อนพี่น้องเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเลยนะพี่น้องเด้อ ครับพี่น้อง ได้รถ2 คันนะครับขนย้ายต้นไม้ครับผมเคลียร์พื้นที่ครับเบาพี่น้อง จะเอาไปลงทางโคกหนองนาพ่อก้านนะพี่น้องเอาไปตั้งโชว์ มองเป็นปูนครับผมพอดีเลยครับพี่น้อง ตรงปูนตรงข้างล่างที่โคกหนองนาพ่อก้านนะพี่น้องเห็นปะ มันจะบโหด้านหน้าครับผม ใส่รถเบนซ์คนละคันครับกับบ่าวครับผมเพราะว่ารถยนต์ก็มีแต่ลงไม่ได้ยันติดลมครับผมก็เลยเอารถกองทัพมดเอา ใส่รถเสลงคนละคันครับพี่น้อง
ไปทุกหม่องทุกวัน
<laughs> เพราะว่ารถปิกอัพยันลมครับผมก็เลยประกาศเอาไปครับผมอันนี้ประมาณ 2-3 เที่ยวก็เสร็จนะครับ ก็จะได้เก็บต้นไม้อยู่ฝั่งนู้นครับผม นี่ครับ อันนี้อีกเที่ยวหนึ่งค่อยมาเก็บฝั่งนี้ครับผมจะเอาน้ำมาล้างสะอาดพี่น้องเราลุ้นเราส่งครับผม วันนี้นะครับจะทำความสะอาดให้หมด พรุ่งนี้ก็จะปักธงครับผมปักธง วันนี้ตัดหญ้าพี่น้องเบิดมือแล้วครับพี่น้องตัดหญ้าอ้อมบ้านเลย อื่นจะตัดหญ้าครับผม โอเคหรือยังไปลุยวันนี้ ลุยลุยลุย โอ้คือแห้งแล้ว โอ้ยไปขายต้นไม้เปลี่ยนอาชีพของเขาเนี่ย <laughs> โอ้ยเคลื่อนได้หรอเนาะ ไปหลังไป เอาพี่น้องมาหอดแล้วพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วครับผม เอามาไว้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะเอามาตกแต่งตรงโคกหนองนาพ่อกันนะครับ เพราะว่าบางหันมันเป็น เอาไว้หันเสาะครับพี่น้อง รากต้นไม้มันซอนใส่เข้าไปเฮ็ดให้ปูดแตกครับผม จะเอาไว้ประมาณแถวๆนี้นะพี่น้อง อาจจะไว้ฟังผิดว่าครับ เดี๋ยวหาที่ไว้ก่อนนะครับ น้ำเต็มเลยนะครับโคกหนองนาพ่อกันนะครับ บ่ได้ไว้ได้ปูนหรอกเรื่องมันรถน้าบ่าวเนาะ เดี๋ยวมันนี่เนาะ ว่าต้องใส่ปูนเนาะเขาเรียกใส่ดินแล้วเนาะ
โอ้ย
แม่น เอาใส่ปูนเรื่องใส่ปูนในประตู ใส่ปูนในแล้วพอบ่ลงหาบ่ลงเนาะ
เนี่ยมา
หอดแล้วพี่น้องหอดแล้ว พื้นที่เก็บดอกไม้ของเรา ไม่แม่นว่ามันไหนนะพี่น้องเอามาไว้ เพื่อความสวยงามครับผมตกแต่ง ครับพี่น้องเดี๋ยวขนลงกันครับ ลงต้นไม้เสร็จก็มาเอา เสาปูนต่อพี่น้องโอ้แม่ ครับพี่น้องลงต้นไม้แล้วก็มาเอาบล็อกพี่น้องมาเนี่ยบล็อกปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกที่ปลูกต้นทองอะไรครับผม จะเอาไปไว้ที่นู่น เอาไปปลูกที่ก่อนเลยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวกำลังมัด พี่น้องคนทางก็ดีแห้ง <laughs> พี่น้องมันจะราขีตมพี่น้องนะ โคตรเต็มเลย ไปพี่น้องไป รับกระถางต้นไม้ไหมครับผม <laughs> เปลี่ยนอาชีพเปล่า ขายต้นไม้มันจะขายทางเลยก่อน รอบเมื่อกี้ที่ขายต้นไม้นะครับรอบนี้ขายกระถางต้นไม้ครับผม รับสักกระถางไหมครับผม ไปพี่น้องปะ จดจัด บาวด้านหน้าเสียไปใส่น้อยพี่น้องเห็นจะจอดรถโอ้พี่เห็นแล้ว <laughs> ลบแดดพี่น้องลบแดด ลบแดดลบแดด เราจะมาปลูกต้นนี้นะครับต้นทองอะไรที่เอาออกนะครับผม ต้นทองอะไรที่เอาออกจะมาปลูกเลี้ยงทั้งพี่ผมพี่น้อง
มันเหลืองอะไรนะ
นะครับ บ่าวเอาไปแช่น้ำไว้นะครับที่เอาออก แต่จะตั้งเรียงก็จะปลูกเหมือนเดิมครับผมให้มันเหลืองอารามนี่พี่น้องให้มันลงดินไปเลยครับผมเพราะว่าปลูกตรงนั้น รากมันซอนชัยเข้าไปตรงปูนแตกบัดพี่น้อง ก็เลยพากันขนใหญ่ว่านี่ ทางข้างคือจะไม่ให้มีต้นไม้เลยนะครับเพราะว่าจะบุลงเฮ็ดให้ปูนแตกครับผม นี่ครับพี่น้อง เราจะมาเลี้ยงไว้ที่ก็จะมาปลูกที่นี่ครับผมคุณละพี่น้อง แล้วเวียกคนละพี่น้องถึงได้มาปลูก ท่านเด็กคนนี้ทำความสะอาดออกครับผมเนี่ยเพิ่งตัดเสร็จนะครับ ครับสองคัน สเล้งสองคันรถยนต์เข้ามาไม่ได้นะครับมันจะติดลม กสิเลี้ยงหญ้าไปหอดพี่น้องนะเลี้ยงหญ้าไปถึงนู่นเลยนะครับ รอลุ้นรอชมครับผมเพราะว่าต่อไปกสิจะมาตัดหญ้าพี่น้องนี่ จะได้มาตัดหญ้าตรงนี้นะครับผม นะครับจะได้มาตัดหญ้าทำความสะอาดเพราะว่าได้ปลูกต้นไม้ครับผม เดี๋ยวว่างๆสิได้มาลุยครับพี่น้องนะครับเนาะ ว่างๆนี่ช่างน้อยบ่าวนานๆจะได้ลุย เศร้าเมื่อยพี่น้องเศร้าเมื่อยแดดแห้งแดดแห้ง เศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อย
แซ่บที่อ่ะ หวานดีเลยเนี่ยมาก ผมพี่ดาไม่เห็นว่าปลูกไว้
แม่นปะ นี่ต้นฝรั่งพี่น้องต้นฝรั่งที่แม่เทพมาปลูกไว้นะครับ จากนั้นกับบ่าวด้านนาลองชิมแล้วอร่อยมาก
บ่ปีกายเขาก็ได้กินด้วยปีกาย
แม่เทพปลูกเป็นปะ พี่น้องเนาะ
ปีกายเขามาตัดหญ้าอยู่เนี่ยเขาก็ได้กิน
เสียบเสียบเสียบ นี่ครับอันนี้แม่เทพปลูกไว้นะครับผม แม่เทพปลูกไว้หลายต้นนะพี่น้องหลายต้นเนาะ ทีนี้มาทำความสะอาดออกมาเลยพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวค่อยดูค่อยชมพี่น้อง ค่อยดูค่อยชมนะครับ พัฒนาออกให้สะอาดสะอาดหูสะอาดตาพี่น้อง พี่กับช่างน้อย
หลังแค่มันเหลืองมาก
ครับ ช่างน้อยบ่าวด้านหน้าเลยพี่น้องจะได้เฮ็ดนะครับกดติดตามช่องช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจได้พี่น้องเด้อได้อีก 4,000 กว่าซับ จะครบ 10,000ต้องสร้างแล้ว ขอความกรุณากับบ่าวนี่ละ <laughs> ฝากช่องใหญ่กับบ่าวนี่ละ
กดปั๊บเลย
พี่น้องพี่น้อง หน่วยงามๆเลยครับผม รูปสวยมาก ครับพี่ทำคนอาจบอกเพราะว่า คนจะเฮ็ดบางนั่งชมวิวบันเลี้ยวมาให้มีต้นทองอุไรเหลืองอลาม ถ้าให้มีต้นทองอุไรเหลืองอลามยาวไปเลยนะครับผม จังค่อยลุ้นค่อยชมนะพี่น้องเด้อ คอยลุ้นคอยชมความสวยงามของแสงทองฟินแลนด์นะครับ นะครับผมบรรยากาศตอนนี้ครับบรรยากาศดีพี่น้อง มีเมฆมาบังบดบังแสงแดดให้ครับผมโอ้สุดยอดมาก
ทางโดนๆก็นี่ยังสิดีครับ
<laughs> แมนจะดอกห่อนแห้ง ปกติว่าจะทำฝั่งนี้ก่อนนะครับมันแดดพี่น้องมันแดด เพราะว่าช่างน้อยกับบ่าวนาแต่งกิ่งเสร็จ มันห่อนกันเลยพากันเขาหุ้มเลยเอามาขนเสาขนอย่างวะแนวปลูกตรงไหนพี่น้องนะครับมาขนตัวนี้ก่อน ครับพี่น้องขออนุญาตไปขนสักข้าวกันพี่น้องเดี๋ยวเรามาส้มบรรยากาศร่วมกันครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผม มืดแล้วพี่น้องหลังจากลงหันลงนี้แล้วปั๊บก็มาเก็บตรงนี้ครับผม มาเก็บต้นด้านข้างนะครับ เก็บทำเคลียร์พื้นที่ให้น้องนางหางเครื่อง มาปูสาดเวลาแต่งตัวแต่งหน้าเปลี่ยนชุดคือจะปูสาดนี่แถวนี้ยาวเลยครับผมต้นไม้เราก็จะไว้ตรงขอบสระนะครับตรงขอบสระครับผม เคลียร์พื้นที่เตรียมงานพี่น้องเคลียร์พื้นที่เตรียมงานแล้วล่ะพี่น้องอันเดี๋ยวก็จะได้เก็บทำความสะอาดครับมืออื่นครับพี่น้องมื้อนี้ค่ำแล้วพักผ่อนก่อนครับผม วันนี้ ภารกิจทั้งวันเลยครับวันนี้ทั้งวันเลยมื้อนี้ก็เอามื้อนี้พี่น้องละ เคลียร์ตรงนี้ออก หมดแล้วครับผมเคลียร์ตรงนี้ออกหมดแล้วนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็ทำความสะอาดตัดเครื่องตัดหญ้าสักน้อยลุยแล้วครับ พี่น้องตัดออกมาเลย อันนี้กอขานะครับกอขาตัดออกแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาเห็นไหมพี่น้อง เพิ่งตัดแตกมาแล้วครับผมเห็นไหมตัดแล้วแตกปั๊บเลย พี่น้องมาเบิ่งพี่น้องนะ เพิ่งตัดตอนประมาณ4 โมงเย็นนะครับผมมันแตกขึ้นมาแล้วพี่น้องนะเห็นไหมมันแตกขึ้นมาจะสวยเห็นไหมพี่น้องนะนี่ไง เนี่ยมันแตกขึ้นมาแล้วนะครับนี่ ขึ้นมารวดเร็วทันใจครับผมเนี่ย ตัดแล้วมันก็จะแตกขึ้นมามันจะไม่สูงมันจะสวยครับผม เร็วมากแล้วก็เพิ่งเคยเห็นนั่นเนี่ย ตัดช่วง4 โมงเย็นมันขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมพี่น้องนะ <laughs> มันขึ้นมาเสยพี่น้องมันขึ้นมาละ มันแทงยอดขึ้นมาใหม่ครับผมมันแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมจะได้ทำความสะอาดมือครับผม นั่นน้องนางหางเครื่องเราก็ซ้อมนะครับซ้อมออกงานพรุ่งนี้ครับผมที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บ้าน เขา บ้านเขาเลยพี่น้องสระเอขอไข่วอแหวนสระอาบ้านเขาพี่น้องอ่านบางสื่อพี่น้อง บ้านเขียบาบ่พี่น้องโอ้ยเอาหน่อยอ่านมาเป็น บ้านเขาเหรอครับน้องเอิญมาบ้านเขาที่จังหวัดร้อยเอ็ด บ้านเขาคือเนาะ <laughs> พี่น้องอ่านออกเสียงออกอ่านให้เป็นได้พี่น้องเด้อ สระเอขอไข่ว่าแหวนสระอาครับผมบ้าน เขา พี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง เราก็จะเก็บมาไว้ตรงนี้แหละครับผม เรียบร้อยไปแล้วมันนี่คือที่ตากผ้าแล้วครับ เคลียร์พื้นที่หมดแล้ว ด้านหน้าก็สะอาดสะอ้านหมดแล้วครับผม ทำมาเบิ่งหนาๆพี่น้อง มีคำสั่งด่วนเข้ามาแล้วนะครับคำสั่งด่วนของบอสบิ๊กบอสเพลนะครับ คืออะไรไปดูกันครับผม คำสั่งด่วน มืดแล้วมืดแล้ว ครับพี่น้อง เราจะเทปูนด้านนี้นะครับพรุ่งนี้เทมาถึงตรงนี้ครับผม เทมาถึงตรงนี้ครับผมเพื่อว่าจะให้รถเข้ามาจอดได้ง่ายครับผม จะวางไวเมดหนาๆครับผม จะวางอันนี้ช่างน้อยฉีดน้ำเสร็จแล้วครับผมฉีดน้ำเสร็จเพื่อจะเทปูนพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับผม ก็จะให้สร้างช่างที่ทำ โรงครัวแล้วครับผมมาเฮ็ดให้ นี่ครับ จะเทปูนแบบด่วนนะครับสั่งปูนซีแพคแบบพิเศษแล้วพี่น้องที่แบบแห้งเร็วเลยพี่น้อง อันนี้มาประมาณ204ป่ะครับผมมันแห้งเร็วประมาณ2 ชั่วโมงก็แห้งแล้วจะเทพรุ่งนี้ครับผมนี่ครับจะได้ปรับมืออื่นสร้างเพิ่นจะมาปรับหมดนี้ครับพี่น้อง เพราะว่ารถจะได้วิ่งเข้าออกง่ายๆครับผม มันแน่นแล้วพี่น้องมันนี่แน่นแล้วนะครับแน่นแล้ววันนี้น้าชัยก็มาปรับที่ให้อีกครั้งหนึ่งแล้ว นะครับแน่นแล้วนะครับตัวนี้ เพราะว่ารถเอารถมานี่มันก็แน่นแล้ว นี่ครับผมคำสั่งด่วนของบอสบิ๊กคำสั่ง เทปูนนะครับเพื่อรถเข้าออกง่ายครับผมนะครับพี่น้องบริเวณนี้ครับผม บริเวณตอนนี้ก็ประมาณน่าจะ6 โมงจะทุ่มนึงแล้วครับผมว่านี่ ท่านมืดแล้วครับพี่น้อง มืดแล้วมืดแล้ววันนี้พักผ่อนก่อนนะครับวันนี้ลุยงานแต่เช้าเลย ฟังเสียงเขียดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง บอสบิ๊กบอสเพล จะให้เทปูนด่วนเลยนะครับอันนี้นักใช้นะครับไถออกให้เพื่อว่าจะให้มันกว้างขึ้นเก่าๆครับผมจะให้กว้างขึ้นเก่าๆนะครับพวกนี้ก็จะไล่เก็บขยะครับผมไล่เก็บขยะ ต้นไม้ก็ออกหมดแล้วพี่น้องต้นไม้คือเอาออกหมดแล้วนะครับ เอาออกหมดแล้วต้นไม้ของเรา เทปูนด่วนแล้วครับผมพวกนี้ มันแน่นแล้วพี่น้องมันแน่นแล้วเพราะว่าฝนก็สิบ่ตกหรอกคือฝนจะได้ฉีดน้ำไว้นะ ฉีดน้ำไว้ก่อน ครับผม สะอาดหู สะอาด กว้างมากสวัสดีครับผมกว้างครับกว้างแน่นะออกแล้ว ครับผมเทพอื่นเลยบอส ครับอันยุ่ย อันรถอันไส้ นักชัยนักชัย
ที่ให้ปรับของมันน่ะมื้ออื่น